ดีครับผม มาเดี๋ยวก่อนเริ่มเล่นเกม จะมีขนมมาฝากเป็นขนมปังปอน คนละอันกินก่อนเลย วางยาก่อน กินเลยกินเลยคำโตๆอย่าเพิ่งกินน้ำขออย่าเพิ่งกินน้ำ
มีอะไร
ขออย่าเพิ่งกินน้ำ เดี๋ยวมันก็จะเกี่ยวกับในเกมกินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบระหว่างที่เรากินขนมปังของก็เตรียมไว้ประมาณอย่างนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าแต่ละฝั่งจะมีแก้ว3แก้วแต่ละแก้วก็จะมีน้ำแดงน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำมะนาว ก็จะอยู่ทั้งสองฝั่งแหละทั้งฝั่งของตาล แล้วก็ฝั่งของหนุ่ย วิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะเอา กล่องอันเนี้ย วางบังไว้ อีกฝั่งนึงก็จะไม่เห็นของกันและกัน จะให้ลองทดสอบดูอะเนาะเราทำงานด้วยกันมาอาจจะชะโงกหัวดูสายตากันนิดนึง แล้วเราก็สลับแก้วอะทำยังไงก็ได้ให้พอผมเปิด กล่องตรงกลางเนี้ยแล้วมันตรงกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดคู่ไหนที่มันไม่ตรงกันก็จะต้องกินถือว่าทำไม่ได้พอนึกออกไหม
ครับผม
เราเอาสายตาเราอย่างเงี้ย ห้ามพูดแต่ว่าสายตาทำมาร์กยังไงก็ได้ว่า อีแก้วเนี้ยอยู่ตรงกลางนะ
โอ้
อีแก้วเนี้ยอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรเงี้ยแล้วผมเปิดออกมาปุ๊บ มันตรงกันคู่ไหนตรงกันคือนับ1คู่ผมขอ5คู่แล้วก็ทำทั้งหมด5รอบ ก็คือบังตรงกลางยก1รอบถ้าถูก3คู่เลยถือว่าได้3ครั้งละคู่ไหนไม่ตรงกินกินของใครของมันโอเคพอนึกออกไหม
ครับผม
อาจจะคุยกันก่อนไหม
นะฟังนะแล้วก็นี่นะ อืมอืมอืม อันนี้อืม อันนี้
เอาพอ <laughs> เดี๋ยวเราเริ่มตาแรกนะ
ครับ
ผมขอเตรียมไว้นิดนึงนะ
อ้าว อ้าวหมดเลยทีนี้ อืมอืมอืม หมดเลย
<laughs>
เอาล่ะ
เอานะนี้ตาแรกนะ เตรียมนะ
ที่เราเตรียมมันหายหมดเลย
นับ1 ถึง5นะ1 2 3 4 5เปิดพอหยุด เฮ้ย ถือว่าดีนะเนี่ย โอ้โห ถูกหมดอ่ะ
เออ
เนี่ยถูกหมดอ่ะอย่างเงี้ยคือถูก 3คู่เลยก็คือนี้1คู่2คู่3คู่อย่างเงี้ยคือได้3ละ
ครับผม ฮะ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีก4รอบอ่ะ ถ้าเกิดทำครบ5นะก็ผมก็จะให้โบนัสแบ่งกันอันนี้ถือว่าเป็นภารกิจร่วมกันแต่ต่อไปอีก4ครั้งเนี่ยไม่ถูกเลยโดนน้ำปลาร้านู่นผมลืมบอกไปครั้งรอบที่2
อืม
งงเงงงงเงงอ่ะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ทำไมนึกอะไรอะ
อืม
ยังไงฟังเสียงมันมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนี่เหรอ ฮะ เสียงก๊อกก๊อกแก๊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 กก๊อกก๊อกนี่เหรอ <laughs> ตาต่อไปต้องเร็วอะ
เมื่อกี้ฟุกเลย
จริงๆนะเมื่อกี้
หนึ่งนับ1 ถึง 3นะ1 2 3พอหยุด
เอาละ ไม่ได้มองหน้าผากเลย
ก็ไม่รอบแรกถือแบบยืดยืดยืดแล้วอะเอานะผมเปิดนะ
ครับผมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เตรียมตัว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเออไม่ได้แล้วผมเปิดแล้วนะ
ไม่ได้เหรอ เอาครับผม
เอาเตรียมล้างคอ
ว่า เดี๋ยวโอ้สลับกัน
ไม่สลับอ่ะ
เอออย่างเงี้ยถือไม่ได้ถือว่าไม่ได้เลย กินใช่
กินหมดนี่เลยฮะ
อ่ะอันเนี้ยตาที่สองถือว่า ไม่ได้เลยทำโทษไปคนละแก้ว
เผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวาน
แล้วแต่จะกินอันไหนก่อน วิธีคือกินยังไงนะเมื่อกี้เผ็ดก่อนเลยเหรอ
ครับผม
เอาหวานตบท้ายอีหวานแล้วแสบคอจริงๆแล้ววะ
น่าจะของเปรี้ยวเนาะ
เออ
ล้าง
ใช่ไหมเมื่อกี้ตาที่สองเนาะ
ครับ
ก็คือว่าไม่ได้เลยได้ตาแรกสามคู่แต่ก็มีทุนสามคู่แล้วเดี๋ยวต่อไปตาที่สาม
ครับ ดูไว้นะดูไว้ ดูไว้นะสลับกันนะ ถ้าเขาบอกจำไว้นะ
หวางนะ เตรียมนะ
ดูเรา
1 2 3ปั๊บ
โอ้ย
เออ
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแก้ตัวเปล่า
ไม่ครับ
แน่ใจ
ครับ
แน่นะ
ครับ
แน่นะมันแน่นอนว่ะคู่เนี้ย มา อันนี้คือตาที่สามอ่ะ
ยังไม่ทันได้จับเลย ขยับไหม
ขยับ
ดีพี่ไม่ขยับเลยก็จะจับหมดเวลาพอดีเลย
อันนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จเลยนะเพราะว่าตาแรกก็ได้ 3ตาที่2ไม่ได้ตาที่3ได้3ถือว่า6ก็คือว่าสำเร็จภารกิจเลยนะอ่ะให้โบนัสไปก่อนเลย
ครับผม ครับ
อาตาล อาหนุ่ย
ครับ
ครับแต่เหลืออีก2ตาก็เล่นต่อนะ
ครับ
เอาให้ครบ5เนาะ
ครับผม
โอเคถือว่ามาดีนะแต่อีก2ตาอาจจะ1 2ปั๊บเลยนะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวนะ ฟังเป็นไฮโลเลยหน่อยนะเอียงหูฟังเป็นไฮโลเลยเนี่ยเล่นไฮโลไปเนี่ย เตรียมนะ1 2 3พอ
ครับผมโอเคครับ
เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนนะ โอเคไม่เปลี่ยนละเปิดละ
ครับผม
อย่างนี้คือยังไง
ไม่ ก็ไม่รู้ ไม่จะไม่รู้ล่ะ ขุดไปขุดมาเนี่ย6 4 6ก็ไม่ใช่
เออก็ใช่ก็บอกฟังเป็นไฮโลแล้วมีแต่เสียงแต่มันไม่ไปอ่ะ
มองอะไรไม่เห็นเลย
ถือว่าเล่นสนุกสนุกครับตาที่สี่
ครับ
ตาที่สี่แล้วเหลืออีกตานึงอันนี้ก็คือถือว่ากินไปแล้วกัน ถือว่าไม่ตรง แลบลิ้นดิ แลบลิ้นดิ โอ้ไม่แดงอะแลบลิ้นนะ โอ้ไม่แดงอะ ต้องสักครึ่งขวด
มะนาวนะ
ถึงสิ้นแล้ว
เหลืออีกหนึ่งตาก็เล่นสนุกสนุกไปเอาให้ครบห้า
นี่ มองตาม
ยังนะขอไอ้นี้ก่อน ปั๊บ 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 อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้มันจะมีใครทำตรงไหม
ไม่ตรงครับ
ไม่ได้ใช่ไหมยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องเอาแบบเดิมดีกว่า ครับผม ผมอยู่กับพี่นะครับป้าผมจะไม่รู้
เอายัง ราวสุดท้าย จบเกมด้วยจะโดนหรือไม่โดนหรือว่ายังไง
แม่งเลยมองเลย
นับ2 นะ1 2 3ปั๊บ หยุด
เอา
โดนไหม
โดน
โดนเหรอ ทำไมถึงโดนนะหน่วยย้ายไหมเมื่อกี้
ครับ
ย้ายไหม
ไม่ครับ
ไม่เหรอ
ครับ
ตาลย้ายไหม
ได้
คิดว่าโดนไหม
โดน
จะไม่พูดอย่างนั้นนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิด คู่นี้ก่อนคู่ริมข้างนี้ก่อน
ครับผม
<laughs> โดนแล้วหนึ่งกินก่อนเลย
ยอดโอ้
อีกสองเดินลุ้นเอา หรือว่าจะเปิดหมดเลย
ทีละแก้วก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวลุ้นนะครับ
เดี๋ยวลุ้นเอาเนาะ
โอ้โห
คนละสีด้วยเนี่ยเอา โอ้โหเอาละ
เอ้ย
ตาลล่อหวานไปก่อนแล้ววะ
มา
อีกสองนี่ผมเปิดหมดเลย ยังไงก็โดน
โอ้ย
ตรงมาสักแก้วก็ ไม่น่าเปลี่ยนเลย
นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ห้าตานี้ตายเลยนะกินกัน <laughs> ขี้แตกเลยนะ
นั่นหน้าผากก็ไม่เงยมาไม่เห็นอะไรสักอย่าง เงยไปก็มีประโยชน์อีกแล้ว ยอมรับในชะตากรรมซะ
ว่ายชะตากรรมทำโทษโอ้ยนี้ถือว่าเบาๆรอบที่แล้ว หนักกว่านี้อีก
เนี่ยเปลี่ยนกันนะ ลงไป
เฮ้ยเอาโอเค
ยังไงอ๋อเปลี่ยนสับกัน
ครับผม
เอา
เอาหนึ่งสอง
ทำโทษไป มันเป็นไงหน่อย ไอ้ดูเมื่อกี้คือเป็นอะไรซีฟู้ดเหรอ
ครับ
พูดดิมัน
มันเผ็ดแล้วมันหยุ่ยๆใช่ไหม
ไม่มันขึ้นคอเฉย
อ๋อสำลัก เอากรรไกรตัดไหมน้ำลายเหนียวยืดคอเลยนะ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
หน้าแดงตาแดงเงอะ ทำเป็นโดนโสมเกาหลีไปได้ อีกหนึ่ง จบ one two three
สั่นทำไม
ซีฟู้ดนี่มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ เอาละ ดุ
โอ้
ไม่ไหว
ไม่น่าแลกเลย
ปิดคลิปให้หน่อย
ครับ
ไม่ฝากเปิดอะไรเลย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหว ครับมีครับเดี๋ยว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไอ้ตาลบ๊ายบายโอเค